Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว มีวาระฤดูกาลของผู้นำการปกครอง ดาเนียลบทที่2ข้อที่ 21 พระองค์ทรงเปลี่ยนวาระและฤดูกาล ทรงถอดบรรดากษัตริย์และทรงตั้งขึ้นใหม่ พระองค์ประทานปัญญาแก่นักปราชญ์และความรู้แก่คนฉลาด ดาเนียลยอมรับว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งในโลก รวมถึงการขึ้นมาของอาณาจักรหรือมหาอำนาจต่างๆในโลก พระเจ้าเป็นผู้ยกอาณาจักรบาบิโลนขึ้นมามีอำนาจ 200 ปี และยกอาณาจักรเปอร์เซียขึ้นมาเป็นมหาอำนาจอีก 200 ปี ตามด้วยอาณาจักรกรีกที่ยิ่งใหญ่ ภายใต้กษัตริย์อเล็กซานเดอร์มหาราชอีก 200 ปี และตามด้วยอาณาจักรโรมที่ยิ่งใหญ่ยาวนาน 1,700 ปี ทำให้เราต้องยอมรับการขึ้นมาของมหาอำนาจต่างๆในประวัติศาสตร์ รวมถึงการขึ้นมาของกษัตริย์ ผู้นำประเทศต่างๆด้วย ไม่ว่าผู้นำคนนั้นจะเป็นคนดี หรือคนที่โหดร้ายมากแค่ไหน ทุกคนได้รับการยกชูจากพระเจ้า เพื่อจุดประสงค์อันล้ำลึกของพระเจ้า ดังนั้น หากเรายอมรับสิทธิอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงของผู้นำประเทศ หรือรัฐบาลในประเทศของเราด้วย แม้เราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม ก็มีวาระเวลาที่พระเจ้าให้พวกเขาเหล่านี้ทำงานบางอย่าง เมื่อสำเร็จแล้ว พระเจ้าก็จะถอดถอนและยกคนใหม่ขึ้นมาแทน หากเรายอมรับสิทธิอำนาจของพระเจ้านี้ เราจะไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของการเมืองใดๆทั้งสิ้น แต่เราจะร่วมมือกับพระเจ้าในการปกครองประเทศชาติของเรา ผ่านการอธิษฐานเพื่อให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จภายใต้การปกครองของรัฐบาล ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ